แอนจักรพงษ์ยอมรับช็อก แอนนาเสือไม่เข้าท็อป สิบหก หลังจากแอนนาเสือไม่ผ่านเข้ารอบ สิบหก คนสุดท้ายจนทำเอาแฟนๆช็อกไปตามๆกัน จึงทำให้เกิดดราม่ามีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโลกออนไลน์ ตั้งคำถามไปถึงแอนจักรพงษ์ผู้ถือลิขสิทธิ์ Miss Universe ว่าทำไมแอนนาไม่ผ่านเข้ารอบ ทั้งที่โพลหลายสำนักก็ยกให้เป็นตัวเต็ง ต่อมาแอนจักรพงษ์ก็ได้ออกมาไลฟ์ชี้แจงว่าการประกวดนางงามก็เป็นการแข่งขันอย่างหนึ่งเหมือนกับการแข่งกีฬา ต่างคนต่างอยากให้ประเทศตัวเองชนะ แต่ก็ต้องเคารพกติกา เพราะมีปัจจัยอื่นๆ ไม่ใช่แค่ความสวยอย่างเดียว การเก็บคะแนนก็ใช้เอิร์นแอนยัง ซึ่งเป็นหนึ่งในบริษัทตรวจสอบบัญชีสี่แห่งที่ใหญ่ที่สุดในโลก เป็นสถาบันบิ๊กโฟร์ของประเทศและทั่วโลกในการนับและเก็บคะแนน โกงไม่ได้ เปลี่ยนไม่ได้ ทุกคนอยากจะเชียร์ รักนางงามของตัวเอง เธอก็รักและเคารพนางงามของเรา และอยากให้เขาได้ดีที่สุด แต่คนอื่นก็เสียใจเหมือนกับเรา แต่ในฐานะที่เป็นเจ้าขององค์กรก็ต้องพูดเป็นกลางว่ากติกาก็คือกติกา เราเชียร์ของเรา คิดว่าของเราดีที่สุด แต่คนอื่นก็คิดว่าของเขาดีที่สุดเหมือนกัน ซึ่ง สิบห้า คนที่เข้ารอบมาจากกรรมการเลือก แต่อีกหนึ่งคนที่มาจากการโหวตก็คือลาว ซึ่งแอนจักรพงษ์บอกอีกว่าผู้เข้าประกวดปีนี้มีสายแข่งเยอะมาก สวยเยอะมาก เก่งเยอะมาก บางคนไม่แต่งหน้าก็ยังสวยมาก ซึ่งแอนนาเสือก็สวยมากเช่นกัน แต่คณะกรรมการไม่ได้พิจารณาจากความสวยเท่านั้น แต่มีมาตรฐานข้ออื่นๆประกอบ ไม่ว่าจะเป็นการตอบคำถามในห้องดำ การเข้าร่วมกิจกรรม วินาทีที่แอนนาไม่ผ่านเข้ารอบยอมรับว่าก็ตกใจเหมือนกัน นั่งกำมือและคิดว่า แม้กระทั่งกรรมการก็ยังไม่เกรงใจเจ้าของเวทีเลย คือเจ้าของเวทีเป็นคนไทยแล้วยังไง ก็เป็นการบ่งบอกคนทั้งโลกแล้วว่าไม่มีการเล่นพรรคเล่นพวก เพราะคนไทยเองก็ยังไม่เข้า ก็เป็นไปตามกติกา ตอนแรกคิดว่าแอนนาต้องเข้า เพราะทุกคนก็บอกว่ามีโพลหลายสำนัก ที่เลือกแอนนาให้เข้าท็อปห้า แต่จากที่มุมมองส่วนตัวคิดว่าน้องทำดีที่สุดแล้ว ทำเต็มที่แล้ว แต่ปีนี้สายแข่งเยอะ เยอะจนน่ากลัว เต็มที่ก็เข้าแค่ท็อป สิบหก เข้าห้าคนยากมาก เพราะขนาดโคลัมเบียก็ยังเข้าไม่ได้เลย